เนี่ย เก็บเห็ดตอนใบไม้ผลิใบช่วงหน้าแล้งก็ สุดยอดนะมันจะเห็นธรรมชาติอีกแบบนะเราก็ไม่คิดว่า พอมันแล้งจัดแล้วฝนตกมาเห็ดมันจะขึ้นครับมันก็ขึ้นด้วย ใบไม้ผลิใบสวยดูเห็ดก็สวยครับเนี่ยเห็ดก็สวยครับผม ใบไม้เพิ่งผลิใบก็สวยดูดิ เพิ่งแตะมันผลัดใบแล้วนี่เห็นไหม ดู คู่กันมากเลยฮะ เอาละครับผม สวัสดีครับพบกับตาภูพาลุยวันนี้จะพามาเก็บเห็ดขมครับเก็บเห็ดเดือนกุมภาพันธ์ 2565ครับเห็ดเกิดมากมายอีกแล้วครับผม ตอนนี้เซียนเขากำลังหาเห็ดโคนครับแต่ผมว่าให้หาเห็ดขมดีกว่าไม่มีใครแย่งเห็ดโคนผมหาไม่ทันครับผม ดูครับดูนี่ดูนี่เห็นไหม ดูดอกนี่ครับ นี่ครับเห็นไหม ดูดิ โหงามๆเลยครับผม อาหารเลิศรสครับธรรมชาติสร้างสรรค์มา ดูดิโอ้โหเห็นไหม ครับดูครับดูครับงามๆนะครับ นี่ดูโอ้โห เก็บเห็ดเดือน 3นะเดือนไทยนะ กุมภา วันนี้เป็นพระด้วยครับผม ได้อาหารครับนี่ครับ มันมาเฮงๆครับมาเก็บเห็ดกระตะพูครับผม วันนี้พาเก็บเห็ดขมกันครับผม นี่ครับ มันมาเฮงๆครับไปลุยกันเลยครับผม ก่อนอื่นนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกริ่งสั่นกิ้งกิ้งเพื่อรับคลิปใหม่จากตาภูพาลุยด้วยนะจ๊ะไปลุยกันเลย นี่ครับ ดูดอกครับดูดอกนี่ สวยๆเลย สีม่วงเลยครับ เห็ดเดือน3ไทยครับผมเดือนกุมภา65ครับผมโอ้โห นี่ครับดูดิ งามๆเลยครับผม เห็นป่ะดูดิ ผมมาเช้ามืดนะ นี่ดูสิโหดอก เห็นปะ นี่ครับ งามๆเลยจ้ามาเก็บเห็ดกระตะพูนะจ๊ะนะจ๊ะ มีความสุขเยอะในการเก็บเห็ด ชอบมากเลย นี่ครับ เห็ดขมเห็ดเม็ดนะ ขึ้นอยู่ในที่ป่าสนนะครับผม ป่าสนป่ายูคาป่าเม็ดป่ากระถินนรงค์ นะ จะขึ้นดีครับผม ดูครับนี่ครับ
มาสร้างดีครับ
โอ้โหเราต้องแหวกครับ ต้องเห็ดป่าเซียนนะ ดูดินี่ เห็นไหมเอ่ย นี่ครับ
มันแค่หนึ่งใน
พอมีให้เก็บครับเห็ดเดือน3ครับผม ผลดีมากเลยครับปีนี้ นี่ครับผม นี่ครับ เห็นไหมเอ่ย นี่ครับดอก แต่ดอกมันไม่อ้วนไม่ใหญ่เหมือนตอนนั้นนะครับ ดู ลงเลย ดูแว นี่ครับดอก งามครับ นี่โอ้ เห็ดเม็ดเห็ดขมนะ ดูนะครับ มันเป็นหน้าแล้งมันเหมือนพอหน้าแล้งมันโดนฝนไป หญ้ามันเลยแห้งแล้วเหมือนว่าเราก็มองหญ้าครับผม ใบแห้งมันก็ปิดหมดเลย ดูดิ สุดยอดเลยครับเก็บเห็ดโคน ครับ ของแถม นี่ครับ เห็ดจมูกหมูครับผมโอ้โห เนี่ยเห็นปะ นี่ครับ ดูดอก 4-5 ดอกพอถ้วยเลยครับผม ดอกตะมุตะมิครับผมนี่ครับ ฮะ งามจากดอกม่วงปัดเลยครับ โอ้ย นี่ครับดอกสีม่วงเลย โอ้ยสวย ครับ โอ้โห ดอกสีสวย ดูครับนี่ครับ
มาถึงสร้างดีครับ
โอ้โหมันต้องแหวกครับ ต้องเสร็จปาเซียนนะ ดูดิเนี่ย เห็นไหมเอ่ย นี่ครับ
มันแค่หนึ่งใน
พอมีให้เก็บครับเห็ดเดือน3ครับผม ผลดีมากเลยครับปีนี้ นี่ครับผม นี่ครับเกาะนี่ดอกสวยเลยครับผม ใหญ่ยาวเลยครับผม ดูดิสวยงาม เนี่ย ตูม ตะมุตะมิ เนี่ย นี่ฮะ สวยๆเลยครับผม แล้วก็เห็ดขมดอกอันนี้นะครับแล้วก็เห็ดจมูกหมูครับนี่ครับก็ได้อาหารครับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามดีสายพลักขึ้นมาจากภูพาลุยด้วยจ้ะ แต่ภูชอบหาเห็ดมากเลยครับผมโอเคนะครับบ๊ายบาย